สวัสดีค่ะ สะใภ้ฟินแลนด์ by Tiki วันนี้นะคะ ติ๊กก็มาเก็บบลูเบอรี่ค่ะ วันหยุดก็เลยเข้าป่าเนาะมาเก็บบลูเบอรี่กัน ติ๊กเก็บมาได้แล้วล่ะค่ะถังหนึ่ง มาตั้งแต่เช้า เก็บได้แล้วถังหนึ่งว่าจะเอาถังที่สอง ค่ะ มาดูบลูเบอรี่กันติ๊กมาเจอตรงที่เขาดกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มาเจอตรงที่เขาดกนิดนึง ก็ถือว่าดกอยู่นะคะเนี่ย พักกินกาแฟเนาะนี่คือถังแรกที่ติ๊กได้นะคะ พักเหนื่อยก็เลยพักกินกาแฟ พอดีกับมาเดินมาเจอตรงมุมนี้ค่ะล็อกนี้ค่ะ นี่ ก็พอได้เก็บอยู่ค่ะ นะคะ ก็พอได้เก็บอยู่เนาะ พอได้เก็บพอได้เล็มไปอยู่ค่ะ ลูกเขาใหญ่ดีนะคะ ละเมาะนี้ที่ติ๊กเจอ นี่ค่ะ ไม่ได้ดกอะไรมากมายแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยนะคะตรงนี้ติ๊กชิมแล้วค่ะ เปรี้ยวอมหวานพอดีเลย มาค่ะมาช่วยติ๊กเก็บผลไม้กัน เอาถังที่สองเนาะจะได้กลับบ้าน <laughs> ดูค่ะติ๊กมาให้ดูอะไรดูเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากบ้านเขานะคะดูค่ะ ดอกเบลเลอร์เลย แต่ไม่เจอดอกจูมเขานะคะ แถวนี้ไม่เจอดอกจูม ดูสัมภาระ คนเข้าป่า สัมภาระเยอะแยะเลย ติ๊กก็ได้เห็ดมานิดนึงเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ มาค่ะมาช่วยกันเก็บผลไม้ ของ <laughs> กินกาแฟกับกินขนมนะคะพัก ได้ถังหนึ่งก็เลยพัก ค่ะติ๊กขอตัวเก็บผลไม้ต่อก่อนนะคะ ใครสอยเร็วสอยเผื่อด้วยนะ
มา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 
เอามา
ทุกวันจะเบียร์มาวันละกระป๋องวันนี้เบียร์ไม่มีในตู้
อ้าว จบเลย
เดินเหนื่อยก็นั่ง
แล้วจะสปีดขึ้นไหมเนี่ย
ทุกวันจะเบียร์ติดมา
ดูค่ะป่าของเขา ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะป่าผลไม้ มาค่ะมาช่วยกันเก็บผลไม้ ได้คนละ2ถัง สู้ตายไหมพี่น้ำ
สู้ตาย
ขากลับแฟนพี่น้ำเอารถกระบะมารับ กลับบ้านกัน เฮ้ยเกือบไม่รอด กี่ชั่วโมงพี่น้ำวันนี้
ก็
2 3 ชั่วโมง
สาม ชั่วโมง
3 ชั่วโมงได้คนละ2ถังนะคะวันนี้ ใจเย็นๆตา ผลไม้สิความ
ติ๊กไหลนะเดี๋ยวจะคว่ำ
ค่ะนี่ก็คือผลงานของวันนี้นะคะ ติ๊กได้2ลังค่ะ เพื่อนก็ได้2ลัง ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้ สวยๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยวันนี้ ทำความสะอาดง่ายนิดนึงนะคะวันนี้เพราะว่าเขามีแต่ลูกใหญ่ๆแล้วก็ลูกแข็งๆเนาะลูกไม่เละ โอ้ยแต่กว่าจะได้มาก็เหนื่อยเหมือนกันเลยค่ะ ไปเก็บแล้วก็มาทำความสะอาดอีกเนาะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วนะคะ3 ทุ่มแล้วกำลังจะเข้านอนแล้ว ดอกไม้ของเรากำลังออกช่อมาเยอะแยะเลย ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สั้นๆนะ เก็บผลไม้ก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะมัวแต่ถ่ายคลิปก็เลยจะไม่ได้ผลไม้ติ๊กก็เลยเร่งเก็บผลไม้ค่ะ เพราะว่าต้องรีบกลับมารับน้องไข่มุกด้วยนะคะ ไปรับน้องไข่มุกตอน4 โมงเย็นวันนี้ ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะคะทุกคน